สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาสรุปข่าวอาร์เซนอลนะครับช่วงเย็นกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดคนละหนึ่งไลค์นะครับและคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกก็เป็นชาลีวัฒน์นะครับ นักข่าวชื่อดังนะครับ สายข่าวของปืนใหญ่โดยตรงนะครับ รายงานล่าสุดว่าเอเบรชีเอเช่นะครับปีกซ้ายนะครับและกองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษนะครับ ปัจจุบันก็มีอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ เตรียมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ หลังจากได้พาทีมของเขานะครับคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ถ้วย เอฟ เอ ครับได้สำเร็จนะครับมาครองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ ซึ่งในการย้ายครั้งนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่า พาเลซนะครับและผู้เล่นจำเป็นต้องก้าวขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งนะครับ โดยตัวของเอบริชีเอเช่นะครับก็เคยเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลนะครับในอดีตที่ผ่านมาเช่นกันนะครับแต่ในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับยังคงไม่มีความชัดเจนว่าพวกเขานะครับสนใจนักเตะหรือไม่แต่พวกเขานั้นนะครับจะมีโอกาสนำหน้าคู่แข่งทีมอื่นๆนะครับ ถ้าแข่งขันนะครับแย่งตัวเอเบรชีเอเช่มาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ และผลงานของเขานะครับภายใต้สีเสื้อของพาเลซในฤดูกาลนี้นะครับรวมทุกรายการก็ลงเล่นไป สี่สิบสอง เกมนะครับมีส่วนร่วมกับ ยี่สิบห้า ประตูทำได้ สิบสี่ ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับถือว่าผลงานนะครับโอเคเลยนะครับถ้าได้ย้ายมาอาร์เซนอลจริงนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นสื่ออย่างมาก้านะครับสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศสเปนนะครับได้ออกมารายงานล่าสุดว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในการฉีกสัญญาคว้าตัวนิโก้วิลเลียมนะครับปีกซ้ายชาวสเปนในวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ และนักเตะนะครับที่จะเปิดทางในการย้ายมาของนิโก้วิลเลียมนะครับในครั้งนี้ก็คือโรดริโก้นะครับที่เป็นข่าวกับอาร์เซนอลนะครับที่จะถูกปล่อยตัวออกจากทีมนะครับโดยค่าตัวในการฉีกสัญญาของนิโก้วิลเลียมนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ล้านยูโรนะครับก็ตกประมาณ สี่สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับก็เป็นการจ่ายก้อนเดียวจบนะครับในขณะที่สื่ออย่าง Hand of Arsenal นะครับแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับซึ่งก็เป็นสื่อในวงในของสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็รายงานไว้เมื่อวานนี้นะครับยืนยันว่าอันเดียเบต้านะครับได้เจรจาผ่านคนกลางเพื่อจะทราบรายละเอียดเงื่อนไขส่วนตัวของโรดริโก้นะครับทางนี้นะครับทางนักเตะนะครับรอพูดคุยกับชาบี้อลองโซถึงอนาคตการค้าแข้งนะครับและถ้าหากย้ายทีมนะครับเรอัลมาดริดต้องการค่าตัวมากกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับสำหรับการขายโรดริโก้ออกไปจากทีมนะครับ ถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงมากๆเลยครับสำหรับนักเตะคนหนึ่งนะครับก็อยู่ที่บอร์ดนะครับว่าจะกล้าทุ่มหรือไม่และซื้อมานะครับจะเปรี้ยงป้างนะครับเหมือนสมัยที่เขาค้าแข่งให้กับมาดริดหรือไม่นะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นโลอิกทานซี่นะครับนักข่าวชาวฝรั่งเศสของสื่ออย่างเลกิปนะครับสื่อใหญ่ในประเทศฝรั่งเศส รายงานล่าสุดว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจะเร่งเพื่อไปเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับหลังจากทำข้อตกลงกับมาติอุสคุนยาได้สำเร็จนะครับโดยยืนยันนะครับเพิ่มเติมว่าทางแมนยูนะครับเป็นสโมสรในยุโรปนะครับสโมสรแรก ที่ทำการนะครับดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมนะครับสำหรับการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามจากรายงานข้างต้นนะครับก็ขัดแย้งกับทางสื่ออย่างโอโจโก้นะครับสื่อใหญ่ในประเทศโปรตุเกสเช่นกันที่มีการรายงานยืนยันก่อนหน้านี้นะครับว่าทุกอย่างบ่งชี้ว่าวิกเตอร์โยเคเรสนะครับกำลังจะกลายเป็นนักเตะคนใหม่ของปืนใหญ่ในฤดูกาลหน้านะครับและนักเตะนะครับเตรียมย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับในช่วงฤดูกาลหน้าด้วยค่าตัวราวๆเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับประมาณห้าสิบเก้าล้านปอนด์นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าข่าวไหนจะเป็นข่าวจริงนะครับเพราะว่าแต่ละสำนักก็เล่นข่าวไปคนละทิศคนละทางนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับไมลูอิสเกลลี่นะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งของปืนใหญ่นะครับได้ออกมาขอบคุณแฟนบอลปืนใหญ่และทุกคนในทีมนะครับที่ช่วยให้เจ้าตัวแจ้งเกิดเต็มตัวในฤดูกาลนี้นะครับ สำหรับตัวของลูอิสเกลลี่นะครับเพิ่งลงสนามให้กับชุดใหญ่ให้ปืนใหญ่นะครับเป็นฤดูกาลแรกแต่ก็ยกระดับฝีเท้าขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับจนเป็นตัวหลักและยึดตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่อง แข้งอนาคตไกลนะครับวัยสิบแปดปีก็กล่าวถึงการก้าวกระโดดอันน่าเหลือเชื่อในอาชีพการค้าแข้งที่รวมถึงนะครับการได้เล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่และยิงประตูได้ตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนามนั่นเองนะครับ เขากล่าวว่าเอาตรงๆนะมันเหมือนฝันเลยผมต้องขอบคุณทีมขอบคุณสตาฟที่คอยดูแลให้ผมแข็งแรงดีขอบคุณแฟนบอลที่ช่วยเหลือให้ผมเดินหน้าต่อในทุกๆเกมลูอิสเกลลี่กล่าวนะครับและเขากล่าวต่อไปว่าแฟนบอลคือทุกสิ่งทุกอย่างของฟุตบอล มันสำคัญที่พวกเขาอยู่ที่นี่ในวันนี้และส่งเสียงเชียร์เราเราซาบซึ้งมากเราบอกกับผู้จัดการทีมก่อนแล้วว่าเราต้องการชนะเกมสุดท้ายในบ้านของฤดูกาลเพื่อมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับแฟนบอลได้เชียร์และพบเจอสิ่งที่ดีมันจึงสำคัญมากที่เราเอาชนะในวันนี้ลูอิสเกลลี่ที่เล่นไปแล้วสามสิบเจ็ดนัดกล่าวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กลูกหม้อนะครับของสโมสรที่ก้าวขึ้นมาและยกระดับฝีเท้านะครับขึ้นมาแล้วก็สามารถยึดตัวจริงได้นะครับมีไม่มากนะครับเพราะว่าหลังจากซาก้ามาก็มีแค่เอ็นวาเนรี่แล้วก็ตัวเขานะครับที่สามารถ ขึ้นชุดใหญ่และลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวสุดท้ายนะครับประจำคลิปนี้นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับใจกล้าก็เดินลุยเดี่ยวนะครับฝ่าวงล้อมแฟนบอลสเปอร์ระหว่างนะครับร้องเพลงเชียร์ก่อนนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนั่นเองนะครับ ก็เป็นทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเตรียมลงสนามพบกับแมนยูในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศในคืนวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับเวลาตีสองตามเวลาในประเทศไทยนะครับณสนามซานมาเมสนะครับในแคว้นบาสประเทศสเปน ซึ่งการเข้าชิงชนะเลิศในครั้งนี้นะครับก็สร้างความฮึกเหิมให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมาก เพราะนี่นะครับคือโอกาสทองในการคว้าแชมป์แรกนะครับในรอบ สิบเจ็ด ปีของสโมสรซึ่งทำให้แฟนบอลไก่เดทองนับหมื่นชีวิตเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับมาเชียร์ทีมรักนะครับถึงขอบสนามด้วยกันนะครับโดยก่อนวันถึงการแข่งขันนะครับก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของแฟนบอลที่จะออกมาร้องเพลงเชียร์กันตามผับบาร์หรือท้องถนนนะครับซึ่งคงจะไม่แปลกเลยหากในพื้นที่ดังกล่าวจะมีแฟนบอลของแมนยูอยู่บ้างเนื่องจากพวกเขาก็เข้าชิงเหมือนกันแต่ปรากฏว่าระหว่างที่กองเชียร์สเปอร์นะครับกำลังร้องเพลงกันอย่างเมามันนั้นนะครับกับมีชายคนหนึ่งสวมเสื้ออาร์เซนอลนะครับสกินเบอร์สิบสี่ของปีแอร์อเมริกโอบามิยองครับก็เดินดุ่มๆเข้ามาในวงซะอย่างนั้นนะครับและแน่นอนว่าเขาก็โดนแซวไปตามระเบียบนะครับสำหรับทีมสเปอร์นะครับไม่สามารถคว้าแชมป์ใดๆได้เลยนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันแปด หรือหลังจากคว่ำเชลซีพร้อมคว้าแชมป์ลีกคัพนั่นเองนะครับ ครับทั้งหมดนะครับก็เป็นข่าวประจำคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe และก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ